ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ครับผมในคลิป Battle วันนี้เป็นการ Battle ของสอง Paladin ครับผมของ Shadow Paladin กับ Gold Paladin นะผมที่เป็นของใหม่ในออกในยุค Legion หน้าสี่นี้เนาะ Shadow นี่อย่างที่เช่นเคยครับสายที่โด่งดังคือ Abyss นะครับผมเป็นตัวนี้ตัวเริ่มคงไม่ใช่สาย Dark Ruler แน่นอนแล้วตอนนี้โอเคกับ Gold Paladin ก็เป็นสาย Prominence Core นะครับผมโอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมชักชาอยู่ใหญ่เอามาไวๆไม่ใช่ ติดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแงะนิดนึง เปลี่ยนสองครับ
เป็นสอง
ก็เรียกว่าไงอ่ะ ทั้งสองแคนเนี้ย จนถึงอนาคต หมายถึงภาคห้าภาคหกเลยนะ ยังมีบทบาทอยู่เลย เนาะ
อืม
มือแดงหมดแล้วเนี่ย บทมันบาด
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เล่นด้วยเลย เสียใจคืนสองครับ โอเค มาไปยิงชุบ เริ่มก่อนครับเขาเดิน อุ้ย จัวครับผม ไล่บึบ
อะไรครับผม
ชาร์จติดนิดหนึ่ง
ตีแวนครับ
เข้าครับ
เช็ค
ห้าพันครับ จัวหนึ่ง
ผ่านเลยครับ
stand and draw ไล่ไปไล่ไป อ้าว ตีเลย
สิบสี่
ใช่
โนกาดโนกาด
ไม่มีอะไรโซลอน skill ครับเขาหนึ่งเข้า soul ครับ เปิดสามออกมาในสภาพ rest เปิดสาม
ต้นเกมรู้สึกเหมือนไม่ค่อยคุ้มเลยไม่รู้เนาะ
ไม่คุ้มมันก็ต้องทำไง จบจบจบ
สแตนดาร์ด
มันต้องหาตัวออกมาตีไง ถ้าคิดในแง่ดีใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆถ้ามีตัวใหม่เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนนะครับ
โอเค
วางตรงๆหน่อย แหม อุตส่าห์นั้นอุตส่าห์มีช่องยังวางไม่เคยตรงเลย
เฮ้ยตีแวน
ห้าพัน
คนเราอย่าเดินตรงไปพี่
จากนั้นก็ พี จี ไปไกลๆนะครับ
ผ่านแล้ว
stand draw โอเค ride ครับ ข้อสิบสาม van
โนกาด
หนึ่ง สอง ว้า van สิบหก
เลยเหรอ
ใช่ เยอะปะล่ะ จบจบจบ
เริ่มเจ็บ
Shadow ต้องระวังนะครับ มันยิงเกรดหนึ่งเราได้ เกรดหนึ่งก็ต่ำกว่าได้
ที่แวน
เท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปดอีกแล้ว สิบแปดอีกแล้วอ่ะ อืม พี จี ไป พี จี ไป
สึกเหมือนพีจีเขาเยอะมากผ่านเลยครับ
ตีไม่ได้เนาะ stand and draw ครับ
บางทีผมก็รู้สึกนะว่าบางทีมันก็ขึ้นเยอะเกินไป
อืม อ่ะสี
อ่ะ
อยู่ไหนวะต้องหนึ่งหาก่อน อืมอ่ะโอเคเจอละ ผิดข้าง
ถูกแล้ว
ผิดข้างดูลายเพย์แมทด้วย
ฮะ
มันมึงสี่ตาได้เนี่ยมึงยังมองกลับด้านอีกเหรอ
ก็พี่อยู่กับถูกให้ผม
โอ้
พี่เล่นกับผมพี่เล่นพี่ต้องเล่นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมองเห็น
โอ้จะจะบ้าเหรอ เปิดสามเปิดสาม ตัวนี้ก่อนตัวข้างก่อนสอง สาม
โซบาร์อาคูเวล
ลงนี้ โซบาร์ออกใช่ต้องโซโกเวลออกก่อน เปิดสี่ครับ
จั่วยังไง
เออจั่วก่อนแล้วก็เปิดสี่ลืมหนึ่ง
ไม่น่าถูก
สอง สาม สี่ อ่ะกันเผา เอาให้ยิงได้แล้วกัน เก้าพันข้างครับ
ปล่อยปล่อย
สองเก้าแวน
โนกะ
เช็คหนึ่งวิอาพีจีเช็คสองคิพลังข้าง
เอาแวนพี่
อืม
เอาแวน
เฮ้ยจบ <laughs> ได้ง่ายๆนี่แหละ
เฮ้ยเราก็ไม่ค่อยซีเรียสอะไรเออแล้วแต่ก็ อ่ะแวนสิบแปด
สิบแปด
มือเขาหนาเราไม่มีตัวเล่นอ่ะ ดูดิเบรกก็ไม่ให้เบรก
จีจีไป
คนเรา คือเขาทำมาได้ ผ่านเลยครับ
แตนครับ ดอก อืมบูทไม่ได้ลืม
เออ
อ่ะสิบหกแวน
มือ
ยี่สิบเจ็ดแวน เอ้ย เออยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแวน
ได้พี่จี
หนึ่ง สองจบจบจบ
นั่นไง ของเล่นก็ไม่ขึ้น
อะไรมานั่นงงนั่นไง
ของเล่นไม่ขึ้น
เบรกมาก็เบรกก็เบรกมา
มีตีแวนเบรกได้ที่ไหนสามดาเมจ
เท่าไหร่ เท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปด แป๊บหนึ่งไม่ สองได
ผ่านเลยครับ
สแตนครับ ดอก เทียนก่อน หนึ่ง สองสี่อ่าตามนี้นะ
ครับ มีกันนะเหลือเกิน
เอ้ามันเรียกอย่างเดียวนี่มันไม่หนาได้ยังไงล่ะ อ่ะ อ่ะเปิดสามครับ หนึ่ง สอง สาม สองชี้ไป โอเคสิบเอ็ดแวน
อ่า
อันนี้สามหมื่นแวน
พี จี
เช็ค ข้างตัวหนึ่ง สองหนึ่งไป
โอกาส
จบครับ
โอเค เจ็ด
อือฮึ ความเลย เออเราลืมบอกตอนต้นคลิปเลยว่า Gold Paladin เนี่ยไม่มี บี ที ออกนะครับเป็นแค่ ซี พี กับ ที ดี เนาะ แล้วก็ของเก่าแค่นั้นเอง
สองสาม
แต่จริงๆของสำคัญอยู่ของเก่าหมดเลย จะห่างไปทำไมเนี่ยเจียนตัวหลังด้วยหรือไง
ใช่ใช่ ศูนย์ สิบเมตรสิบเมตร
อือฮึ สองสาม
นี่เป็นที่รู้กันดีครับผมว่า break ride ลีเจียน จะไม่ต้องไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่ต้องตัดมัน ขี้เกียจ
ใช่ก็ขอทำให้ทีเดียวให้เสร็จแต่มันลงช่องไหนก็ได้ ก็กินทีเดียวสามตัวเนาะเที่ยง
อืม
โอเค ดำเหลือสามแดม หายคือ มา
เพื่ออะไร สามเดือนมาสิบหกแล้ว
สิบหกแวน
สองสอง ไอ้สามสอง
สามสอง
สามสามนี่หว่าตีบวกเออใช่
สามสอง
สามสองถูกแล้ว
ไม่กาดครับไม่บูทไม่กาด บูทไม่กาด แดมเช็ค
ห้าสอง
สี่สาม
สามทีนี้บวกห้าพันก่อนนะ
อืม พอสกิลเบรกไลท์เรียกเนาะ
สามเจ็ด
จีจี
เอาค่า
อือฮึ
แวนสิบเก้า ผ่านเลยครับ
แซม จอครับ อืม อืมตรงนะเดี๋ยวขอดูก่อน ไม่ค่อยคุ้มยังไม่คุ้มสกิลครับ กิน เปิดสี่ สองสาม สี่ อืมมือเหลือ
เยอะ
ค่อนข้างเหลืออ่ะลงนี้ก็ได้ สลับตำแหน่ง สิบหกแวน
เข้าไป
เอ่อ อันนี้เป็น มือสองหมื่นเจ็ดแวน
สองหมื่นเจ็ด พีจี
เช็ค ยูยูไม่ได้พลังให้ข้าง
เดี๋ยวผมห้าได้เลยครับพี่
สองหมื่นหนึ่ง
ตัดได้
จบจบจบ
บอกอะไรมาช่วยหน่อย
อือฮึ เมดอะ
เออว่ะลืม
ทุกที ชอบหยิบลืมหยิบเมดกันออกมาทุกที โอเค
เก้าพันห้า
ได้ครับ
อ่าสองเจ็ดเดือนสาม
เจ็ด สามหนึ่งสองได้ สามหก
โอเคติดตั้งเช็ค คีแวนพลังข้าง
อืม
ต้องสอง สองสองมันกา
เข้าเข้า
สองคี สองคีนะ
เออเข้าเลย หนึ่ง สองอยู่ได้ปะกี่แดม
อยู่ไม่ได้ผมมีค่าเยอะ
โอเค วางดีๆวางดี
ตีข้าง
ๆเออปล่อยปล่อย
อะไรข้าง
แฟนครับ จอ ไลท์
สาม
ไลท์ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
คอ เอ้ยไม่ใช่คอตัวนี้โทษทีคอ สอง โอเค เจียนครับ สอง สามสี่
เดี๋ยว Shadow จะได้เอาตายเลยนะ
พอๆกันแหละจริงๆภาคนี้มันรีดกองเนาะ
ใช่ใช่
สกิลเปิดสาม หนึ่งสอง สาม สามพันคีครับบูโน่บวกสามพันด้วย สกิลครับเขาหนึ่ง เปิดสี่ หนึ่งสองสาม สี่ สามพันอีกสามพันครับเปิดอีกสาม หนึ่งสอง สาม
เท่ากับเห็นเท่าไหร่
บวกเก้าพัน
เดี๋ยวเข้าไป
นี่บวกไปสามพัน อ่ะ สอง หมื่นสามหมื่น
พีจี
เช็คหนึ่ง สอง หมื่นหก
สองใบเลย หมื่น
อันนี้ หมื่นหก สองสองสองห้า
สองห้าหนึ่งห้า
จบ
หก โอ้ยตรวจไม่ได้เลย
หายแดมไม่ได้
น่าสนใจ
ไม่น่าเข้าใจยิ่งนะ
ที่แวนขอห้าพัน
เสร็จครับ
สองหมื่นสองแวนครับ
สองสอง พี จี พี จี อืม อันนี้ลงไป พี จี
เข้า
หิวได้ ขอหมื่นห้าเนาะ
ขอหมื่นห้า
อืม สแตนครับ ก็ พอ มือเหลือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ด
ใบ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เอาตามนี้เลยครับ เขาหนึ่ง ตัวสี่
เยอะ
อ่ะกูจะเพาะไป อ่ะตัดเสร็จหมื่นนึง
จ่ายห้าพัน
อือฮึออกแวน
เพอร์เฟกต์
คิวพลังข้าง
ข้างนั้นน่าจะแรงอยู่ เนี่ยโอเค มันดีก็ไม่ค่อย
คิวพลังข้าง
โอ้ย เดี๋ยวผมจะฆ่าพี่ง่าย
ธรรมดาน้องเอ้ย ความสามารถล้วนๆ สี่แดมเนาะ
ห้าข้าง
เออ อันนี้หมื่นหกสองหมื่นสองสามสองแวน
โอ้ยปล่อย
จบ
จั่ว
เป็นไง บอกแล้วความสามารถล้วนๆดวงไม่ต้อง
โอ้ คุณดังกระดิ่ง สี่ สองสาม สี่
อือฮึ เฮ้ยหัวทิ่มมานะ
ไม่
เหรอ
ไม่ไม่ไม่
โอเค
ก็แดกไม่ได้อยู่
แดกไม่ได้
มือกี่ใบ
ห้าใบ
จิบก่อน
อืมคิดคิดคิด
ได้อยู่ แว่นของหมื่น
อืม
สองสองวันครับ
เข้า
คี
อืม
คีแวนพลังข้าง
อืม
คีแวนพลังข้างเฮ้ย
ก็ ห้าพัน van จวนหนึ่ง
มันได้อย่างนี้สิลูก มี พี จี แน่เลยบนมือ
ห้าพัน van ห้าพัน van
ใช่ไหมมีพี
ตายตายตายมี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 
จี ป่ะ โอ้ยอ่ะ
จากก็ตาย เนี่ยมันอยู่ใต้กองนี่ไง
อ่าจะเกิดทั้งนั้น
เอาไปเรียงไว้เองอะทำไมจะไม่รู้ ก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Shadow Paladin กับ Gold Paladin จริงๆ คือผมต้องการจะ วัดมันต้องวัดแหละ ไม่งั้นมือมันก็กาดไม่อยู่เหมือนกันถ้ามันลุกมาอีกทีนะครับ deck มันลุกได้ แต่ข้อดีของ Shadow อย่างที่เห็นคือมันกินมีประโยชน์ไง
ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะมันมีตัวช่วยเรียกอะไรก็ค่อนข้างดีคือมัน search ได้นะครับคล้ายๆรอยอน แล้วก็ Gold Paladin นะครับ Gold Paladin ก็ จริงๆอ่ะ ถ้าเล่นดีๆอ่ะเล่นแบบเมื่อกี้คือ control board อันนี้เมื่อกี้คือผม control board คือ มันต้องเจียนเป็นเพอร์ซิวาลก่อน ก่อนจะเจียนเป็นอ่า Prominence Core เพราะเหตุผลเพราะว่าผมเอา trigger กลับเข้าไปให้ได้มากที่สุด หรือ พี จี ก็ได้ วนๆเข้าไปแล้วก็อาจจะมีดึงโซลอนหรืออะไรเข้าไปบ้าง เพราะว่ามันต้องทำเอามาทำ loop เนาะ แล้วก็ถ้าวนถูกจังหวะ แล้วก็เล่นแบบ ไอ้นี่จริงๆอ่ะ ทั้งหมดเมื่อกี้จะเหลือแบบเมื่อกี้คือใต้ deck เมื่อกี้คือ trigger หมดเลย
ใช่
trigger กับ พี จี ใช่ไหมเมื่อกี้มี พี จี โผล่ใบหนึ่งนะ trigger อีกประมาณหกเจ็ดใบ
อือ
ใช่นะครับผมตัวตัวเล่นอ่ะมันจะตก drop หมดเลย นะ คือแบบมันก็เป็นข้อเสียแหละข้อเสียตรงปลายเกมที่มันยื้อเกมนานๆ แต่ว่าอนาคตอย่างที่บอกไปคือถ้า Prominence Grand ออกปุ๊บ ไม่น่าถึงปลายเกมขนาดนั้นหรอกกลางเกมก็น่าจะหล่นแล้ว <laughs> มันต่อยอยู่
สองคี ใช่ไหม
ไม่ใช่มันปั๊มกี่ทีก็ได้ไง
อ๋อปั๊มอีกทีก็ได้
ก็คือต้องเอาทิ้งตัวทิ้งเกรดสามไม่ง่ายทิ้งเกรดสามอ่ะที่ชื่อบูเฟมอ่ะมีตัวดึงคอลง rear guard ตัวอะไรก็ได้ counter blast หนึ่งทิ้งเกรดสามหนึ่งใบ
อ่า
มันบวกสามพันบวกหนึ่งคีและหนึ่งขึ้นไปห้ามการ์ด แล้วหนูมีสามใบเงี้ยก็ความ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 แล้วก็ทิ้งกันอยู่แค่นั้นแหละจริงๆเขาสองคีแหละฝั่งตรงข้ามสีดำมันก็กดแล้วไง แล้วก็ไปลุ้นเอาว่าจะได้อะไร แล้วก็วน loop หนักๆข้างก็จะแรง van ก็จะแรงครับสำหรับชุด Gold Paladin นะครับ แล้วก็ Shadow ก็อนาคตมีของออกเป็น stride จริงๆอันเนี้ยผมเล่นแล้วผมติดนิดเดียวอ่ะคือมันไม่ลื่นตอนช่วงต้นเกม
อืม
มันหายไปตอนต้นเกม แต่ว่าถ้าพอถึงภาคห้าปุ๊บยุคที่มี stride อ่ะ Shadow มันจะลื่นกว่านี้เยอะเลย มันต้นเกมปุ๊บมันจะเล่นเก่งเลย นะครับโอเค ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามที่ช่องกดไลค์แล้วกด subscribe นะผมแล้วฝากเพจเราช่องเราไปกับไปไทยแลนด์แท็บ Channel ครับผมจะมีคลิป battle ดีๆอย่างนี้ให้ดูแน่นอนและสุดท้ายนี้ขอบคุณร้านตีแจมไม่กับบาต้าชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป battle ครั้งต่อไป สวัสดีครับ